เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 43 หน้า 483 ถึง 488 เรื่องสามเณร ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภสามเณรทั้งหลาย ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอวิรุทธัง เป็นต้น พรามณีเสียใจเพราะได้สามเณรน้อย ได้ยินว่าพรามณีคนหนึ่งจัดแจงอุเทศพัดไว้เพื่อภิกษุสี่รูป กล่าวกับพราหมณ์ว่า พราหมณ์ท่านจงไปวิหารแล้ว เจาะจงนำพราหมณ์แก่สี่คนมา พราหมณ์นั้นไปสู่วิหารแล้วกล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงเจาะจงให้พราหมณ์สี่คนแก่ผม สามเณรผู้เป็นขีณาสพสี่รูป ซึ่งมีอายุ7 ปี คือสังกิจจะสามเณร บัณฑิตสามเณร โสปากะสามเณร เรวตะสามเณร ถึงแล้วแก่พราหมณ์นั้น พราหมณีแต่งตั้งอาสนะทั้งหลายควรแก่ข้ามากไว้ เห็นสามเณรแล้ว โกรธบ่นพึมพำอยู่ เหมือนเกลืออันบุคคลใส่ลงที่เตาไฟ กล่าวว่าท่านไปวิหารแล้ว พาเด็กสี่คนแม้ปูหลานของตน ซึ่งไม่สมควรมาแล้ว จึงไม่ให้สามเณรเหล่านั้นนั่งบนอาสนะเหล่านั้น ลาดตั่งที่ต่ำๆแล้วกล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงนั่งบนตั่งเหล่านั้น กล่าวว่า พราหมณ์ท่านจงไป จงเลือกพราหมณ์แก่แล้วนำมา แม้อัครสาวกทั้งสองก็ไม่เป็นที่พอใจของพราหมณี พราหมณ์ไปสู่วิหาร พบพระสารีบุตรแล้วเรียนว่ามาเถิดท่าน เราจักไปสู่เรือนของเราทั้งหลาย ดังนี้แล้วนำมา พระเถระมาเห็นสามเณรทั้งหลายแล้ว ถามว่าพราหมณ์เหล่านี้ได้พัดแล้วหรือ เมื่อเขาตอบว่ายังไม่ได้ จึงทราบความที่เขาจัดพัดไว้เพื่อพราหมณ์สี่คนเท่านั้น กล่าวว่าท่านจงนำบาตรของเรามา แล้วรับบาตรหลีกไป ฝ่ายพราหมณีถามว่าพราหมณ์นี้กล่าวอะไร เมื่อพราหมณ์ตอบว่าท่านกล่าวว่าการที่พราหมณ์ผู้นั่งอยู่เหล่านั้นได้ก่อนจึงควรจงนำบาตรของเรามา รับเอาบาตรของตนแล้วไป จึงกล่าวว่าพระเถระนั้นเห็นจะไม่ประสงค์เพื่อจะฉัน ท่านจงรีบไปเลือกดูพราหมณ์อื่นแล้วนำมา พราหมณ์ไปพบพระมหาโมคคัลลานะเถระก็กล่าวอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วนำมา แม้ท่านเห็นสามเณรทั้งหลายแล้ว ก็กล่าวอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วก็รับบาตรหลีกไป ลำดับนั้นพรามณีกล่าวกับพราหมณ์นั้นว่าพราหมณ์เหล่านั้นเป็นผู้ไม่ประสงค์เพื่อจะฉันกระมังท่านจงไปสู่โรงสวดของพราหมณ์นำพราหมณ์แก่คนหนึ่งมาฝ่ายสามเณรทั้งหลายไม่ได้อะไรอะไรจำเดิมแต่เช้าถูกความหิวบีบคั้นนั่งอยู่แล้วท้าวสักกะปลอมเป็นพราหมณ์แก่มาทรมานพราหมณีครั้งนั้นอาสนะของท้าวสักกะแสดงอาการร้อนแล้วเพราะเดชคุณของสามเณรเหล่านั้นท้าวเธอทรงใคร่ครวญอยู่ก็ทราบความที่สามเณรเหล่านั้นนั่งหิวโหยอยู่ตั้งแต่เช้าทรงดำริว่าการที่เราไปในที่นั้นควรจึงแปลงเป็นพราหมณ์แก่คร่ำคร่าเพราะชราประทับนั่งบนอาสนะที่เลิศของพราหมณ์ทั้งหลายในโรงสวดของพราหมณ์นั้นพราหมณ์พอเห็นท้าวสักกะนั้นแล้วคิดว่าคราวนี้พรามณีของเราจักพอใจกล่าวว่ามาเถิดท่านพวกเราจักไปสู่เรือนได้พาเท้าเธอไปสู่เรือนแล้วพรามณีพอเห็นท้าวสักกะเท่านั้นมีจิตยินดีแล้วลาดเครื่องลาดบนอาสนะสองซ้อนในที่เดียวกันกล่าวว่าพระผู้เป็นเจ้าเชิญนั่งบนเครื่องลาดนี้เถิดท้าวสักกะเสด็จเข้าไปสู่เรือนแล้วไหว้สามเณรทั้งสี่รูปด้วยเบญจางคะประดิษฐ์แล้วจึงประทับนั่งโดยบัลลังก์ที่พื้นท้ายอาสนะของสามเณรเหล่านั้นครั้งนั้นพรามณีเห็นเท้าเธอกล่าวกับพราหมณ์ว่าแย่จริงพราหมณ์ท่านนำมาแล้วท่านพาพราหมณ์บ้าแม้นั้นมาอีกพราหมณ์นั้นเที่ยวไหว้สามเณรปูนหลานของตนได้ประโยชน์อะไรด้วยพราหมณ์นี้ท่านจงขับไล่พราหมณ์นี้ออกไปเสียพราหมณ์แปลงนั้นถูกเขาจับที่คอบ้างที่มือบ้างที่รักแร้บ้างฉุดคร่าออกไปอยู่ก็ยังไม่ปรารถนาแม้เพื่อจะลุกขึ้นลำดับนั้นพรามณีกล่าวกับพราหมณ์ผู้สามีนั้นว่าพราหมณ์มาเถิดท่านจงจับที่มือข้างหนึ่งฉันจักจับที่มือข้างหนึ่งทั้งสองคนจับที่มือทั้งสองแล้วโบยที่หลังอยู่ได้ช่วยกันคร่าไปไว้ในภายนอกแต่ประตูเรือนแล้วฝ่ายท้าวสักกะก็คงประทับนั่งในที่ตนนั่งนั่นแลกวักพระหัตถ์แล้วทั้งสองผัวเมียนั้นกลับมาเห็นท้าวสักกะนั้นประทับนั่งอยู่อย่างเดิมร้องอยู่ด้วยความกลัวปล่อยไปแล้วในขณะนั้นท้าวสักกะให้เขาทราบความที่พระองค์เป็นท้าวสักกะแล้วลำดับนั้นผัวเมียทั้งสองได้ถวายอาหารแก่สามเณรเหล่านั้นแล้วชนแม้ทั้งห้ารับอาหารแล้วรูปหนึ่งทำลายมณฑลช่อฟ้าไปรูปหนึ่งทำลายส่วนเบื้องหน้าแห่งหลังคาไป รูปหนึ่งทำลายส่วนเบื้องหลังแห่งหลังคาไป รูปหนึ่งดำลงในแผ่นดินไปฝ่ายท้าวสักกะก็เสด็จออกไปโดยทางหนึ่งชนแม้ทั้งห้าได้ไปสู่ที่ทั้งห้าด้วยประการฉนี้พวกสามเณรเล่าเรื่องที่ถูกทรมานก็แลจำเดิมแต่นั้นมาทราบว่าเรือนนั้นชื่อว่าเป็นเรือนมีช่องห้าในการที่สามเณรไปสู่วิหารภิกษุทั้งหลายถามแม้ซึ่งสามเณรทั้งหลายว่าผู้มีอายุทั้งหลายเรื่องนี้เป็นเช่นไรกันพวกสามเณรกล่าวว่าท่านทั้งหลายจงอย่าถามพวกกระผมจำเดิมแต่การที่พรามณีเห็นพวกกระผมแล้วพรามณีถูกความโกรธครอบงำไม่ให้พวกกระผมนั่งบนอาสนะที่ตกแต่งไว้แล้วยังกล่าวว่าท่านจงนำพราหมณ์แก่มาเร็วอุปชายะของพวกกระผมมาเห็นพวกกระผมแล้วกล่าวว่าการที่พราหมณ์ผู้นั่งอยู่เหล่านี้ได้อาหารก่อนควรให้นำบาตรมาแล้วออกไปเมื่อนางพรามณีกล่าวว่าท่านจงนำพราหมณ์แก่อื่นมาพราหมณ์นำพระมหาโมคคลานะเถระมาแล้วท่านเห็นพวกกระผมก็กล่าวอย่างนั้นเหมือนกันแล้วหลีกไปทีนั้นพรามณีกล่าวว่าพราหมณ์เหล่านี้เป็นผู้ไม่ประสงค์จะฉันท่านจงไปจงนำพราหมณ์แก่คนหนึ่งจากโรงสวดของพราหมณ์มาเถิดแล้วส่งพราหมณ์ไปพราหมณ์นั้นไปที่โรงสวดนั้นแล้วนำท้าวสักกะผู้เสด็จมาด้วยเพศแห่งพราหมณ์มาในการที่ท้าวสักกะนั้นเสด็จมาแล้วผัวเมียทั้งสองจึงได้ถวายอาหารแก่พวกกระผมภิกษุทั้งหลายกล่าวว่าพวกเธอไม่โกรธแก่เขาผู้ทำอยู่อย่างนั้นหรือพวกสามเณรกล่าวว่าพวกกระผมไม่โกรธภิกษุทั้งหลายฟังคำนั้นแล้วกราบทูลแด่พระศาสดาว่าพระเจ้าข้าสามเณรเหล่านี้กล่าวคำไม่จริงว่าพวกกระผมไม่โกรธย่อมพยากรณ์พระอรหัตผลพระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายธรรมดาพระขีณาสพทั้งหลายย่อมไม่เคียดแค้นในชนทั้งหลายแม้ผู้เคียดแค้นแล้วเลยดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่าอวิรุทธังวิรุทเทสุอัตถานเดสุนิพพุตังสาธาเนสุอนาธานังตมหังพรูมิพรามนังเราย่อมเรียกบุคคลผู้ไม่เคียดแค้นในบุคคลผู้เคียดแค้นผู้ดับเสียได้ในบุคคลผู้มีอาชญาในตนผู้ไม่ถือมั่นในบุคคลผู้ถือมั่นนั้นว่าเป็นพราหมณ์แก้อัฏฐะบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอวิรุทธังเป็นต้นความว่าเราย่อมเรียกบุคคลนั้นคือเห็นปานนั้นผู้ชื่อว่าไม่เคียดแค้นเพราะความไม่มีอาฆาตในพวกโลกิยะมหาชน แม้ผู้เคียดแค้นแล้วด้วยอำนาจแห่งความอาฆาต ผู้ชื่อว่าดับเสียได้ คือผู้มีอาชญาอันปลงแล้วในชนทั้งหลาย ผู้ชื่อว่ามีอาชญาในตน เพราะความที่เขาเป็นผู้ไม่เว้นจากการให้ประหารชนเหล่าอื่น ในเมื่อท่อนไม้หรือศาสตราในมือ แม้ไม่มีอยู่ ผู้ชื่อว่าไม่ถือมั่น เพราะความไม่มีการยึดถือนั้น ในชนทั้งหลาย ผู้ชื่อว่ามีความถือมั่น เพราะความที่ยึดถือขันธ์ทั้งห้าว่าเรา ว่าของเรา ว่าเป็นพราหมณ์ ในการจบเทศนา ชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่องสามเณร จบ